สวัสดีตอนที่เราเจอกัน
สวัสดีครับ
สวัสดีตอนที่เราพบกัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดี สวัสดี คำนี้ที่เราใช้กันทุกวันทักกันว่า
สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยสาระแห่งสีสันกันนะคะ เรื่องสีที่ได้จากธรรมชาติค่ะ ซึ่งปัจจุบันนี้สีที่ได้จากธรรมชาติก็มีด้วยกันหลายชนิดนะคะ วันนี้คุณครูแหม่มจะพาเด็กๆไปเรียนรู้สีธรรมชาติ ซึ่งอยู่ใกล้ๆตัวเด็กๆนี่เอง วันนี้ครูแหม่มเลือกมาให้เด็กๆได้เรียนด้วยกันสี่ชนิดนะคะ ซึ่งในปัจจุบันเด็กๆจะเห็นได้ในชีวิตประจำวันของเด็กๆนะคะ เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะที่ครูแหม่มเลือกมาให้เด็กๆได้เรียนรู้ สีที่เกิดจากธรรมชาติก็คือ เด็กๆรู้จักไหมคะว่าดอกอะไร เรียกว่าดอกอัญชันค่ะ เด็กๆลองสังเกตดูนะคะว่า ดอกอัญชันเนี่ยมีสีอะไร ถ้าครูแหม่มถูดอกอัญชันลงในกระดาษ เด็กๆคิดว่าจะเกิดสีอะไรคะอ่าครูแหม่มลองถูดูนะคะ อ่าเด็กๆลองดูค่ะว่าอัญชันจะเป็นสีอะไรนะคะ อ่าดูค่อยออกสีแล้วนะคะ เด็กๆเห็นสีหรือยังว่าสีอะไร อ่า เห็นหรือยังคะอ่า เป็นสีอะไรคะ ดอกอัญชันเกิดสีอะไรคะ สีน้ำเงินนั่นเองค่ะ ถูกต้องค่ะ สีน้ำเงินจากดอกอัญชันเป็นสีที่เกิดจากธรรมชาตินะคะ ภาษาอังกฤษสีน้ำเงินอ่านว่า blue ค่ะ จะเห็นได้ว่านะคะ ดอกอัญชันให้สีน้ำเงินนะคะ ซึ่งสีน้ำเงินเนี่ยเป็นสีจากธรรมชาติไม่เป็นอันตราย สามารถนำไปทำขนม คือไปใส่น้ำใช้น้ำของดอกอัญชันเนี่ยค่ะ ใส่ขนมให้เกิดสีได้นะคะ ไม่เป็นอันตราย หรือสามารถทำน้ำดอกอัญชัน เด็กๆสามารถรับประทานได้ค่ะ เพราะว่าเป็นน้ำสมุนไพรค่ะ สีที่ได้จากธรรมชาติอีกอย่างหนึ่งก็คือสีของใบเตยนะคะ เด็กๆลองสังเกตดูว่าใบเตยเนี่ยสีอะไรนะคะ ถ้าครูแหม่มนำใบเตยมาถูลงในกระดาษ เด็กๆคิดว่าสีของใบเตยเนี่ยจะเป็นสีอะไรคะอ่าเดี๋ยวคุณแม่ลองถูดูนะคะ ก่อนที่เด็กๆจะนำมาถูเด็กๆต้องขยี้ให้มันแหลกนิดนึงนะคะ เพื่อให้ว่ามีน้ำออกมาหน่อยนึงนะคะ แล้วถึงจะเอามาถูในกระดาษนะคะ ถึงจะเกิดสีนะคะ เด็กๆต้องกดลงไปหน่อยนึง เพื่อให้เกิดสีนะคะ ต้องขยำให้มันนิดนึง ขยำให้น้ำมันออกมานะคะ ถ้าเป็นแห้งๆเนี่ย สีมันจะไม่ออกนะคะ เด็กๆต้องขยำออกมานิดนึง ขยี้มันหน่อยนึง ให้มันเกิดสีของใบเตยนะคะ เด็กๆสังเกตดูนะคะว่าใบเตยเนี่ย สีมันเป็นสีอะไร กดมันนิดนึงให้มันเกิดสีนะคะ ได้สีอะไรคะ สีเขียวค่ะ ถูกต้องค่ะ ใบเตยจะออกมาเป็นสีเขียวนะคะ ซึ่งเป็นสีที่เกิดจากธรรมชาตินะคะ ภาษาอังกฤษสีเขียวอ่านว่ากรีนค่ะ จะเห็นได้ว่า สีของใบเตยเนี่ยสามารถนำไปทำขนมก็ได้นะคะ หรือทำน้ำใบเตยก็ได้ค่ะ เช่นวุ้นที่ใส่น้ำใบเตยลงไปนะคะ หรือข้าวเหนียวที่เด็กๆเคยเห็นข้าวเหนียวสีเขียวก็ใช้น้ำใบเตยนี่แหละค่ะ เด็กๆรู้จักไหมคะว่านี่เรียกว่าอะไร แครอทค่ะ เด็กๆสังเกตสิคะว่าแครอทเนี่ยสีอะไรนะคะ ถ้าครูแหม่มถูแครอทลงไปในกระดาษ เด็กๆคิดว่าจะเกิดสีอะไรคะอ่าเรามาลองทำดูกันค่ะ แต่ก่อนที่เด็กๆจะทำเด็กๆต้อง ทำให้แครอทเนี่ยนิ่มนิดนึงนะคะ แล้วก็ ให้มัน ขยี้ขยี้ให้มันเละๆนิดนึงนะคะ ถึงจะนำมาถูลงในกระดาษค่ะ เสร็จแล้วเด็กๆก็ถู เด็กๆสังเกตนะคะว่าแครอทเนี่ยเกิดสีอะไรขึ้น อ่า มาค่ะ ลองดู เด็กๆต้องบดให้มันละเอียดนิดนึงนะคะ ถ้าไม่ละเอียดเนี่ยมันจะไม่ออกสี อ่า เด็กๆก็ถู ไปเรื่อยๆนะคะ กดลงไปหน่อยหน่อยนึง อืม อืม ดูค่ะว่ามันเกิดสีอะไร เกิดหรือยังเด็กๆดูสิ เห็นสีหรือยังคะ อืม อ่า ได้สีอะไรเห็นหรือยังเอ่ย อืม สีอะไรคะ อืม เห็นสีไหม แครอทได้สีอะไรคะ สีส้มค่ะ ถูกต้องค่ะ สีส้มจากแครอทเป็นสีที่เกิดจากธรรมชาตินะคะ สีส้มภาษาอังกฤษอ่านว่า orange ค่ะ เด็กๆจะเห็นได้ว่าแครอทเนี่ยออกเป็นสีส้ม สามารถนำไปทำน้ำแครอทก็ได้นะคะ ดื่มได้ค่ะ เป็นน้ำสมุนไพรที่ปลอดภัยนะคะ สีที่ได้จากธรรมชาติชนิดสุดท้ายนี้นะคะ ที่ครูแหม่มนำมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันก็คือขมิ้นค่ะ เด็กๆรู้จักขมิ้นไหมคะ ขมิ้นเนี่ยจะคล้ายๆกับขิงนะคะ แต่ว่ามันจะมีกลิ่นแรงหน่อยนะคะ มันจะมีแง่งคล้ายๆกับขิงนะคะ เวลาเด็กๆจะใช้ต้องปอกเปลือกก่อน เด็กๆลองสังเกตสิคะว่าขมิ้นเนี่ยจะได้สีอะไร ถ้าครูแหม่มถูลงไปในกระดาษ เด็กๆคิดว่าจะเกิดเป็นสีอะไรคะ เรามาลองทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เด็กๆก็ต้องปอกเอาเปลือกข้างนอกออกก่อน พอปอกเสร็จก็จะเป็นแบบนี้นะคะ พอเด็กๆได้แบบนี้แล้ว เด็กๆก็นำมาถู ลงในกระดาษนะคะ จะมีกลิ่นนิดนึง เด็กๆดูสิคะว่า ออกเป็นสีอะไร อ่า เด็กๆดูนะคะว่า ขมิ้นเนี่ยจะได้สีอะไร เด็กๆก็ถูไปก่อนนะคะ อืม จะ จะค่อนข้างมีกลิ่นนิดนึง นะคะ อ่า เห็นสีกันหรือยัง ว่าขมิ้นมีสีอะไรคะ อืม อ่า เริ่มเห็นแล้วนะคะ เด็กๆดู เริ่มเห็นเป็นสีแล้วนะคะ อ่า อ่า ได้แล้วค่ะ อืม อ่า เสร็จแล้วค่ะ ขมิ้นได้สีอะไรคะ สีเหลืองถูกต้องค่ะ ขมิ้นเนี่ยจะเป็นสีเหลืองนะคะ เป็นสีที่เกิดจากธรรมชาติ โดยขมิ้นเนี่ยพอฝนมาก็จะเป็นสีเหลืองนะคะ สีเหลืองภาษาอังกฤษอ่านว่า yellow ค่ะ yellow สีเหลืองนะคะ วันนี้นะคะ เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับสีที่เกิดจากธรรมชาตินะคะ ที่ครูแหม่มนำมาด้วยกันสี่ชนิดนี้นะคะ ชนิดที่หนึ่ง สีน้ำเงินซึ่งได้มาจากดอกอัญชันนะคะ สีเขียวได้มาจากใบเตยค่ะ สีส้มได้มาจากแครอทค่ะ สีเหลืองได้มาจากขมิ้นนะคะ เด็กๆจะเห็นได้ว่าทั้งสี่อย่างนี้เป็นสีที่เกิดจากธรรมชาตินะคะ เด็กๆคิดว่านอกจากสี่ชนิดนี้ที่ครูแหม่มนำมา ยังมีอะไรอีกไหมคะ ที่สามารถทำให้เกิดสีและเป็นสีธรรมชาติได้อีก วันนี้คุณครูแหม่มให้เด็กๆใช้วัสดุธรรมชาตินะคะ อะไรก็ได้ มาถูแบบคุณครูแหม่มแล้วก็บอกว่าได้สีอะไรและทำมาจากอะไรค่ะ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ